สวัสดีเด้อพี่น้องเสร็จแกงหน่อไม้เด้อมื้อนี้เด้ออันนี้ ปั้นน้ำยานางเสร็จเรียบร้อยแล้วเฮามากรอง กรองใส่หม้อเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยสิได้จั่งซี้เลยครับเดี๋ยวสิต้ม ต้มน้ำใบยานางเสร็จเรียบร้อย อันนี้เด้อพี่น้องเด้ออันนี้คือคือต้มต้มให้มันสุกก่อนเด้อครับต้มให้สุกให้เปื่อยอย่างดีก่อน นี่ผมต้มให้หวานนี่นะทั้งหวานทั้งหอมเลยพี่น้อง สูตรเด็ดเคล็ดลับก็คือ ใส่ใบเตยน้ำเด้อพี่น้องเด้อใส่ใบเตย ใส่ใบเตยอันนี้ต้มน้ำสองเด้อครับค่อยใส่ มันสิได้เก็บรสชาติ เก็บกลิ่นน้ำ อันนี้น้ำสองเด้อพี่น้อง น้ำแรกเนี่ยต้มเทน้ำทิ้งไปเลยเด้อ แล้วก็ใส่น้ำตาล ใส่ใบเตย น้ำตาลสอง สองปลายช้อน เกลือสองปลายช้อนเด้อพี่น้องสิได้หอมทั้งหอมทั้งหวานเลยดิพี่เด้อ เนี่ยสิได้ทั้งหอมทั้งหวานเลย เดี๋ยวมารอเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้มื้อเนี่ย พอเดือดจักหน่อยเด้อพี่น้องตำพริกตะไคร้ กระเทียมใส่ลงไปเด้อครับ ปรุงรสชาติเลยครับ นี่สิปรุงรสชาติเด้อ น้ำปลาร้าครับน้ำปลาร้าน้ำปลาร้าสำหรับแกงโดยเฉพาะ สอง ปลาร้าเสร็จ ผงนัวจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ อืม ปรุงรสชาติแค่นี้ก่อนเด้อพี่น้อง อ่าผักกันนี่ บวบที่สุกยากเด้อพี่น้องใส่ลงไปเลย บวบสุกยากกว่าหมู่ ใส่บวบลงไปก่อนเดี๋ยวรอจักครู่พอนี่ อ่าเริ่มสุกค่อยใส่ฟักทอง เห็ด แล้วก็หน่อไม้ของเรา เด้อพี่น้องเด้อ เดือดเต็มที่แล้วเด้อพี่น้อง ใส่ฟักทองเลยครับ ใส่บักอึเอานี่ล่ะใส่บักอึเสร็จปั๊บใส่หน่อไม้ต้มเฮาเลยครับผม หน่อไม้ต้มเด้อหน่อไม้ต้ม เนี่ยรอดจากข้าวฟักทองแป๊บเดียวก็สุกครับ ใส่เห็ดลงไปเลย รสชาติทั้งปรุงเรียบร้อยแล้วเด้อครับปรุงรสชาติจน ได้ที่รสชาติอีสานบ้านเฮาล่ะครับ เสร็จแล้วแม่นบ่ครับใส่ของลงไป พอแป๊บเดียวก็สุก ใส่ลงไปเลยครับผม อันนี้ใบแมงลักบ่มีเด้อครับ อันนี้ลูกโดดก็มีเด้อ ทั้งลูกโดดใบแมงลักแล้วก็ อ่าผักขะแยงผมใส่ลงไปเลย มันสิได้หอม ใบแมงลักบ่มีมื้อนี้ เออก็สิแกงส่ำนี้ล่ะ เฮ็ดกินตามวิถีเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆ เฮ็ดกินตามวิถีแซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยแค่นี้ก็พอแล้วแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ใบยานางบ้านเฮาล่ะครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม